เฮ้เธอไม่เจอกันนานซื้ออะไรหรอ
ฮะมาซื้อผ้าทำกับข้าวให้ลูก
มีลูกอ่อนอีกแล้วหรอ ลูกกี่เดือนแล้ว
ห่อลามีลูกอ่อนอีกแล้วฉันลูกโดลูกฉันหกเดือนแล้วเพิ่งหัดกินข้าวไม่รู้จะให้กินอะไรนี่จะให้มีสารอาหารครบนี่
อ๋อ ลูกหกเดือนก็ให้กินข้าวหอมมะลิผสมกับอกไก่นี่
ห่อลาฉันอยากทำให้ลูกกินแต่ไม่มีเวลาทำเพราะฉันทำงานประจำ
อ๋อ ทำงานประจำไม่มีเวลาใช่ไหม งั้นซื้อแบบสำเร็จรูปเลย ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วย นี่นี่แบบนี้ฉันซื้อมาเอง ลูกฉันก็กินตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อเธอก็ลูกเล็กเหรอแล้วเธอไปซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
อ๋อ ฉันซื้อจากร้าน Jasmine Baby นี่แบบนี้เลย ฉันซื้อมาสี่รสเลย เธอลองไปดูสิ
ไหนไหนฉันจะดูหน่อยซิว่ามีรสอะไรบ้าง ไปก่อนนะฉันได้แล้วเดี๋ยวฉันไปซื้อนะโอเคนะ